ปลาเยอะไหมฮารุ
ปลาตัวใหญ่
<laughs> มาอะไรนะ
กลัว กลัวปลาเหรอ
เอาว่างใกล้ๆว่างใกล้ๆเห็นไปหันเลย
หอยหอย
ไม่ต้องไกลมากไม่ต้องไกลมาก
นี่มองเห็นไหม นี่
มาไหมมาไหมใกล้ๆมาไหม
เดี๋ยวมันดีดน้ำใส่ฮารุ
กลัวเหรอลูก
โน่นให้อาหารปลาลูก
เอากับพ่อไม่เท่าเร็ว
ตรงนั้นใกล้ๆไม่ยังไม่มา
ไม่กล้ามา
อะไรลูก อะไรมดกัดเหรอลูก มดกัด นี่ต้องอยู่ตรงสูง
นี่
ปลาสลิด
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาสลิดปลานั่นเยอะด้วยนี่
โอ้
เขาว่ามันกินปลามันไม่เห็นปลากันเล็กกันเยอะ
<laughs> ปลาตัวใหญ่มาก
เอาไปทำอะไร
ตัวมันใหญ่เกิน
เอาไปต้มยำเลย
หนังหนา
หนังหนาแล้วล่ะ
น้องไม้ไม่ดูปลากับเขาเหรอลูกหืม น้องไม้หลับตลอดเลย ชอบตื่นตอนดึกๆฮารุ
กลัวปลา